สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของจักรพรรดิองค์หนึ่งในอินเดียโบราณที่แบบว่าน่าทึ่งมาก พระเจ้าอโศกมหาราชนะคะ จากนักรบผู้พิชิตสู่ผู้ปกครองที่ยึดมั่นในหลักธรรม
สวัสดีครับ ใช่เลยครับ เรื่องพระเจ้าอโศกนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจมาก คือการเปลี่ยนแปลงของพระองค์มันยิ่งใหญ่จริง
เราจะมาดูกันนะคะว่าอะไรคือจุดเปลี่ยนสำคัญ แล้วมีมรดกอะไรที่พระองค์ทิ้งไว้ให้เราศึกษาบ้าง โดยเฉพาะจากพวกหลักฐานจารึกต่างๆ ที่มีอยู่
ๆ ครับ จุดเริ่มต้นจริง ๆ ก็คือช่วงเอ่อต้นรัชกาล ตอนนั้นพระองค์ก็ยังทรงดำเนินนโยบายขยายอำนาจเหมือนกษัตริย์นักรบทั่วๆไปนั่นแหละครับ
แต่แล้วก็มีเหตุการณ์สำคัญที่เปลี่ยนทุกอย่างไปเลย สงครามกับแคว้นกลิงคะใช่ไหมคะ เห็นว่าครั้งนั้นมันโหดร้ายมาก
ถูกต้องครับ ประมาณ แปด ปีหลังครองราชย์ก็ราวๆ สองร้อยเจ็ดสิบ ปีก่อนคริสตศักราช สงครามครั้งนั้นแม้จะชนะนะครับ แต่ว่าภาพความสูญเสียมันเอ่อรุนแรงมาก มีการบันทึกไว้ว่าผู้คนล้มตายนับแสนเลย ถูกจับเป็นเชลยอีกมหาศาล พระเจ้าอาโศกเองเนี่ยทรงบันทึกถึงสิ่งที่เรียกว่า ความเจ็บปวดอย่างหนักหนา คือมันกระทบใจพระองค์มาก
โห เป็นแสนคนเลยเหรอคะ จำนวนมหาศาลจริง ๆ นะคะ คงเป็นภาพที่แบบว่าสะเทือนใจมากจนทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยสิคะ
แน่นอนครับ คือหลังจากนั้นพระเจ้าอโศกทรงเหมือนกับหันหลังให้การใช้กำลังทหารไปเลย ละทิ้งความรุนแรงทุกรูปแบบ แม้กระทั่งการทารุณกรรมสัตว์ แล้วก็หันมาน้อมรับพุทธศาสนาอย่างเต็มที่ กลายเป็นองค์อุปถัมภกคนสำคัญเลยนะครับ ที่ทำให้ศาสนาพุทธรุ่งเรือง แล้วก็เผยแผ่ไปกว้างขวางมาก ไม่ใช่แค่ในอินเดียนะ
อือฮึ
มีหลักฐานพูดถึงการส่งคณะทูตไปเผยแผ่หลักธรรมไกลถึงซีเรีย กรีก หรือแม้แต่ส่งพระโอรสพระธิดาไปยังศรีลังกาด้วยครับ
แล้วในอาณาจักรที่กว้างใหญ่ขนาดนั้นนะคะ พระองค์สื่อสารหลักธรรมใหม่ๆ พวกนี้ให้ประชาชนเข้าใจได้ยังไงคะ มันคงไม่ง่ายเลยนะ
พระองค์ใช้วิธีที่เอ่อต้องเรียกว่าล้ำหน้ามากในยุคนั้นเลย คือการสร้างเสาหิน แล้วก็ศิลาจารึก สลักพระราชโองการที่เน้นหลักธรรมคำสอน หรือที่เรียกว่าธรรมะของพระองค์ลงไป ซึ่งมันครอบคลุมทั้งหลักการปกครอง คุณธรรม จริยธรรมต่างๆ แล้วก็นำไปตั้งไว้ตามจุดยุทธศาสตร์สำคัญ
จุดสำคัญนี่คือ เช่น ตามเส้นทางการค้าหรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อะไรแบบนี้เหรอคะ
ใช่ครับใช่ ทั่วอาณาจักรเลยแล้วที่น่าสนใจคือ
ที่บอกว่าน่าสนใจเมื่อกี้คือเรื่องภาษาหรือเปล่าคะที่ไม่ได้ใช้แค่ภาษาสันสกฤต
ถูกต้องครับ อันนี้น่าทึ่งมาก คือพระองค์ไม่ได้ใช้แค่ภาษาสันสกฤตที่เป็นภาษาชั้นสูง แต่เลือกใช้ภาษาท้องถิ่นด้วย อย่างจารึกที่เจอกันดาฮาเนี่ยอัฟกานิสถานปัจจุบันเนี่ยก็สลักเป็นภาษากรีกกับภาษาอาราเมอิกเลย ซึ่งคนแถวนั้นเขาใช้กันอยู่
โห แสดงว่าตั้งใจสื่อสารกับคนทุกระดับจริง ๆ
ครับผม จารึกพวกนี้เลยกลายเป็นหลักฐานการเขียนยุคแรก ๆ ที่สำคัญมาก ๆ ของอินเดีย ทำให้เราเข้าใจแนวคิดของพระองค์ได้โดยตรงเลย แล้วก็ที่สำคัญคือ จารึกส่วนใหญ่เขียนด้วยอักษรพรามี ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของอักษรในเอเชียใต้ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้หลายภาษาเลยนะ รวมถึงอักษรไทยเราด้วย
พอน้อมรับพุทธศาสนาแล้ว แนวคิดการปกครองก็คงเปลี่ยนไปมากเลยสิคะ นโยบายที่เน้นธรรมะนี่มันเป็นรูปธรรมยังไงบ้างคะ
ชัดเจนมากครับ พระองค์เน้นเรื่องความอดทนอดกลั้นทางศาสนา คือให้เกียรติทุกความเชื่อไม่ใช่แค่ศาสนาพุทธ มีประโยคทองเลยนะครับ ที่ว่ามนุษย์ทุกคนคือลูกหลานของเรา โอ้โห แสดงถึงความเมตตามาก
อืม ลูกหลานของเราเลย
ๆ ใช่ครับ แล้วก็ส่งเสริมคุณธรรมพื้นฐาน อย่างความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ความกตัญญู ความซื่อสัตย์ แล้วก็ที่สำคัญเลยคืออหิงสา การไม่เบียดเบียน
แล้วมีการดูแลทุกสุขประชาชนจริง ๆ จัง ๆ ด้วยไหมคะ แบบที่เป็นรูปธรรม
มีบันทึกไว้ชัดเจนครับ มีการตั้งเจ้าหน้าที่ดูแลสวัสดิการประชาชนโดยตรง มีการแจกจ่ายยา สร้างสถานพยาบาล หรือโรงทาน
โรงทานด้วย
ครับ ไม่ใช่แค่สำหรับคนนะ แต่รวมถึงสัตว์ด้วย อันนี้ถือว่าก้าวหน้ามาก ๆ ในยุคนั้น
จริงด้วยค่ะ ดูแลไปถึงสัตว์เลย
แล้วพระองค์เองก็ยังเสด็จไปตรวจเยี่ยมราษฎร เพื่อรับฟังปัญหาโดยตรงด้วยนะครับ
ฟังดูเหมือนเป็นการปฏิวัติแนวคิดการปกครองไปเลยนะคะ แต่ในทางปฏิบัติล่ะคะ การบริหารจัดการอาณาจักรใหญ่ ๆ แบบนั้นมันยังต้องมีประสิทธิภาพอยู่ใช่ไหมคะ
มีศูนย์กลางที่ปาตลีบท ระบบราชการก็ยังจัดเก็บภาษี มีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญมาก ๆ เช่น ระบบชลประทานเพื่อการเกษตร การสร้างถนนหลวงเชื่อมเมืองต่าง ถนนนี่สำคัญนะคะ ๆ สำคัญมากครับ แล้วไม่ใช่แค่สร้างถนนนะ ยังปลูกต้นไม้ให้ร่มเงาตามทาง ขุดบ่อน้ำ สร้างที่พักแรม คืออำนวยความสะดวกเต็มที่เลยครับสำหรับการเดินทางการค้าขาย
แล้วมรดกที่จับต้องได้ที่ยังหลงเหลือมาถึงปัจจุบัน มีอะไรเด่นๆบ้างคะที่เรายังเห็นกันอยู่
ที่เด่นที่สุดก็คงเป็นพวกเสาหินนี่แหละครับ โดยเฉพาะเสาหินที่สารนาถสถานที่พระพุทธเจ้าแสดงปฐมเทศนา หัวเสาที่เป็นรูปสิงห์สี่ทิศนะครับ ที่อยู่บนยอดเสา อันนั้นสวยงามมาก แล้วก็โด่งดังมาก
อ๋อ ที่เป็นสัญลักษณ์ของอินเดียตอนนี้ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ปัจจุบันกลายเป็นตราแผ่นดินของสาธารณรัฐอินเดียไปแล้ว ที่เราเห็นบนธนบัตรบนเหรียญต่างๆนะครับ จากสัญลักษณ์อำนาจจักรพรรดิกลายเป็นสัญลักษณ์ประเทศยุคใหม่
น่าทึ่งจริง ๆ ค่ะ แล้วมีเสาอื่นอีกไหมคะ
มีครับมีเสาหินที่ลุมพินีในเนปาลปัจจุบัน อันนี้ก็สำคัญมาก เพราะมีจารึกยืนยันเลยว่า ตรงนี้คือสถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้า และก็ยังบันทึกด้วยว่าพระเจ้าอาโศกเคยเสด็จมาที่นี่ แล้วก็ทรงประกาศลดหย่อนภาษีให้หมู่บ้านนี้เป็นพิเศษด้วย
ละเอียดมากเลยนะคะ
ครับ นอกจากเสาก็ยังมีพวกสถูปวิหารอีกมากมายที่พระองค์สร้าง หรือบูรณะตามสังเวชนียสถานต่างๆ ซึ่งหลายแห่งก็ยังคงอยู่มาถึงทุกวันนี้
สรุปแล้วเรื่องราวของพระเจ้าอโศกนี่คือการเดินทางครั้งยิ่งใหญ่จริง ๆ นะคะ จากสงครามความรุนแรง สู่การค้นพบสันติภายในผ่านพุทธศาสนา แล้วก็แผ่ขยายความเมตตานั้นออกไปสู่การปกครอง
ครับผม
และที่น่าทึ่งมากๆ ก็คือเรื่องราวเหล่านี้ถูกค้นพบอีกครั้งผ่านจารึกต่างๆ หลังจากที่มันถูกลืมเลือนไปเป็นพันปีเลย
ใช่ครับ การกลับมาของเรื่องราวพระเจ้าอโศกในยุคหลังเนี่ย มันเหมือนเครื่องย้ำเตือน ถึงพลังของมโนธรรมสำนึกนะ แล้วก็ความเป็นไปได้ของการเปลี่ยนแปลงในตัวผู้นำ ซึ่งมันส่งผลกระทบยิ่งใหญ่ต่อสังคม และประวัติศาสตร์ได้จริง
ก็น่าคิดต่อนะคะว่า การที่เราได้เรียนรู้เรื่องราวของผู้นำที่เปลี่ยนความเชื่อแนวปฏิบัติได้อย่างพระเจ้าอโศกเนี่ย หลังจากเวลาผ่านไปนานขนาดนี้ มันเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อภาวะผู้นำในอุดมคติไปบ้างไหม
ๆ อืม น่าคิดครับ
หรืออาจจะชวนให้จินตนาการเล่น ๆ นะคะว่า ถ้าหากผู้นำคนสำคัญคนอื่น ๆ ในประวัติศาสตร์โลกเนี่ยเขาเกิดเจอประสบการณ์คล้าย ๆ กัน แล้วเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่แบบนี้ โลกเราอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ก็ได้นะคะ
นั่นสินะครับ เป็นคำถามที่ทิ้งท้ายไว้ได้น่าสนใจมากครับ